โอเค สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะในรายวิชาภาษาไทยเนาะ ก็เตรียมหนังสือขึ้นมานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะดูเนื้อหาที่เราเรียนนะคะ จะอยู่ในหนังสือหลักภาษาไทยนะคะ หนังสือหลักภาษาไทยหน้าที่ แปดสิบสอง นะคะ ในหนังสือแล้วเปิดมาก็จะเจอหน้านี้นะคะ หน้าที่ แปดสิบสอง นะคะ เอาหนังสือขึ้นมาเลยนะคะ เรามาดูนะคะวันนี้นะคะขึ้นเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ เครื่องหมายวรรคตอนคืออะไรนะคะ เครื่องหมายวรรคตอนคืออะไรอ่ะมาดูนะคะ หลักภาษาไทยนะคะ หน้า แปดสิบสอง นะคะ อ่ะมาดูนะคะ เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ เครื่องหมายวรรคตอนคืออะไรนะคะ เครื่องหมายวรรคตอนก็คือเครื่องหมายที่ใช้เขียนประกอบตัวอักษร ตัวเลข คำ วลี ประโยค หรือข้อความนะคะ เพื่อสื่อความหมายให้ชัดเจนนะคะ และเข้าใจความหมายยิ่งขึ้นนะคะ ในภาษาไทยมีการใช้เครื่องหมายวรรคตอนหลายชนิดนะคะ แต่ละชนิดมีชื่อเรียกและมีวิธีใช้ดังนี้นะคะะเครื่องหมายแรกนะคะ เห็นไหมคะ อ่าดูอันแรกนะคะ เครื่องหมายแรกนะคะของเรา อ่าเรียกว่าเครื่องหมายอัศเจรีนะคะ อัศเจรี เห็นไหมคะ เครื่องหมายอัศเจรีนะคะ ดูในหนังสือของเรานะคะ อันแรกนะคะ เครื่องหมายแรกนะคะ ค่ะนี่คือเครื่องหมายอัศเจรีนะคะ การใช้เครื่องหมายนะคะ ก็คือใช้เขียนไว้หลังคำอุทานนะคะ หรือหลังข้อความที่มีลักษณะคล้ายคำอุทาน เช่นคำว่า โอ๊ย เจ็บจัง เอ๊ะ เอ๊ะ เห็นไหมคะ จะมีรูป อ่า รูปเครื่องหมายปรากฏอยู่หลังคำนะคะ คำอุทาน โอ๊ย อุ๊ย อ่า เอ๊ะ อะไรประมาณนี้นะคะ โอ๊ย เจ็บจัง เอ๊ะ ใครมานะคะ เห็นรูปไหมคะ เห็นรูปเครื่องหมายไหมคะ อ่า เครื่องหมายจะอยู่หลังคำนะคะ อ่า เครื่องหมายอัศเจรีจะใช้เกินครั้งละหนึ่งอันไม่ได้นะคะ เวลาเราเขียนนะคะ เราจะใส่แค่รูปเครื่องหมายแค่อันเดียวนะคะ จะไม่ใส่สองหรือสามนะคะ การอ่านเครื่องหมายนะคะ ไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมาย แต่ควรอ่านออกเสียงคำโดยใช้ โดยใส่อารมณ์ในน้ำเสียงนะคะ อาจจะเน้นเวลาเราตกใจเราจะอุทานนะคะ โอ้ยนะคะ เอ๊ะ อะไรประมาณนี้นะคะ เครื่องหมายที่สองนะคะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ อ่าเฉพาะจุดข้างบนนะคะเฉพาะจุดข้างบนเห็นไหมคะเรียกว่าอัญญประกาศนะคะอ่าเขาจะเขียนอยู่ข้างบนคำนะคะตรงนี้จะเติมคำอันนี้ไม่ใช่รูปไม่ใช่รูปเครื่องหมายนะคะอันนี้ก็คือจุดๆตรงนี้ให้รู้ว่าอ่าตรงนี้จะเป็นเส้นบรรทัดนะคะส่วนเครื่องหมายนี้จะอยู่ข้างบนนะคะอัญญประกาศ อันนี้เรียกว่าอัญญประกาศนะคะใช้เขียนคร่อมคำหรือข้อความที่ต้องการเน้นเช่น นันทรัตน์มีชื่อเล่นว่ามดเห็นไหมคะรูปเครื่องหมายนะคะรูปเครื่องหมายของเขาจะปรากฏอยู่บนคำนะคะใช้เขียนคร่อมบทสนทนาเช่นแม่ถามว่า นิดไปไหนมาจ๊ะนะคะจะใช้อยู่ในก็คือเป็นอะไรคะข้อความที่ต้องการเน้นนะคะจะใส่เครื่องหมายนี้ เน้นนะคะใช้บทสนทนาก็ใช้เครื่องหมายนี้นะคะ อ่ะมาดูนะคะเครื่องหมายต่อไป เครื่องหมายต่อไปนะคะขีดเฉยๆเหมือนเครื่องหมายเครื่องเครื่องหมายลบนะคะเหมือนเหมือนเหมือนเครื่องหมายลบในวิชาคณิตนะคะอ่าขีดเฉยๆเขาเรียกว่ายัตติพังนะคะอ่ายัตติพังนะคะ อ่าเขาบอกว่าใช้เขียนนะคะใช้เขียนระหว่างคำที่แยกพยางค์เช่นการอ่านออกเสียงคำควบ อ่าควบแล้วก็มีขีดกั้มจะต้องจุดๆๆอ่ะใช้เขียนแยกคำอ่านของคำเช่นราชการอ่านว่าราชแล้วก็ขีดใส่เครื่องหมายนะคะชะแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายแล้วก็การนะคะราชการนะคะอ่ะยติพังก็คือใช้อะไรคะใช้เขียนระหว่างแยกคำเหมือนเวลามันสิ้นสุดบรรทัดแต่ว่าคำเนี่ยมันจะฉีกกันนะคะเช่นคำว่าโรงเรียนนะคะอ่าคำว่าโรงอยู่อีกหนึ่งบรรทัดคำว่าเรียนมาต่ออีกบรรทัดหนึ่งเราก็ต้องใส่เครื่องหมายนี้นะคะเพราะว่าเป็นคำเดียวกันนะคะอ่า การอ่านออกเสียงคำควบนะคะ ใช้เขียนแยกคำของคำนะคะใช้เขียนแยกคำของคำเช่นราชการนะคะ เวลาเราแยกออกมาแล้วกระจายรูปคำนะคะราชการเราก็จะใส่เครื่องหมายยติพังนะคะใช้เขียนละตัวเลขเช่นกอไก่ ถึงอ่าบางทีเราจะเรียกอันนี้ว่ารูปเครื่องหมายนี้ว่าถึงนะคะยติพังเป็นภาษาทางการเป็นชื่อของเขาที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมานะคะแต่หลายคนอาจจะเรียกว่า เครื่องหมายถึงนะคะเครื่องหมายถึงก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกใช่ไหมคะเวลาเราพูดแบบนี้ใช่ไหมคะเมื่อปรากฏรูปนะคะเราจะไม่พูดกอไก่ยติพังฮอนกฮูกนะคะเราไม่ได้พูดแบบนั้นเราจะพูดว่า กอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะหนึ่งถึงห้าสิบแบบนี้นะคะ นี่ก็คือเครื่องหมายยติพังนะคะ ใช้ การอ่านเครื่องหมายนะคะการใช้เขียนระหว่างคำที่แยกพยางค์หรือแยกคำ อ่านของคำไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายนะคะถ้าใช้เขียนละ ตัวอักษรนะคะให้อ่านว่าถึง เช่นกถึงฮหนึ่งถึงห้าสิบโอเคนะคะ เครื่องหมายต่อไปนะคะจุดจุดนี้เขาเรียกว่าจุดไข่ปลานะคะจุดไข่ปลานะคะใช้เขียนเพื่อแสดงว่าเป็นที่ว่างนะคะเช่นมณฑปนะคะอ่านว่าจุดจุดจุดอ่านว่าอะไรนะคะ ใช้ก่อนหรือหลังข้อความที่ตัดตอนมาจากข้อความอื่นนะคะหรือละข้อความที่เขียนไม่จบเช่นจุดๆนะคะปลาที่ใส่บ่อนั้นควรเป็นปลาชนิดเดียวกันจุดๆนะคะ อ่า เราไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายนะคะเราจุดไข่ปลา จุดไข่ปลานะคะแล้วก็ปลาที่ใส่ในบ่อนั้นไม่ใช่นะคะก็คือให้เรียกว่าจุดๆๆนะคะก็คือรู้ว่าแล้วว่ามีการเว้นไว้อยู่ตรงนั้นนะคะใช้เพื่อแสดง ว่าเป็นที่ว่างนะคะ เครื่องหมายต่อไปนะคะ บุพสัญญานะคะบุพสัญญานะคะก็คืออ่าเหมือนเหมือนลูกน้ำนะคะเหมือนลูกน้ำอยู่ข้างบนอันนี้จะใส่หลังคำนะคะ ดูของเขานะคะใช้เขียนแทนคำหรือกลุ่มคำซึ่งอยู่ในบรรทัดเหนือขั้นไปนะคะ เพื่อไม่ต้องเขียนคำซ้ำเช่นนะคะ พระสอนนะคะอ่านว่าพระสอนดุสิตอ่านว่าดุสิตเห็นไหมคะสังเกตเห็นตัวเครื่องหมายของเขาไหมคะอ่าเขาบอกว่าจะได้เขียนแทนคำหรือกลุ่มคำที่อยู่บรรทัดบนเห็นไหมคะบรรทัดบนเขียนคำว่าอ่านว่านะคะบรรทัดของล่างอ่าบรรทัดข้างล่างเราก็จะใส่เครื่องหมายบุพสัญญาได้เพราะว่าตรงนี้มันจะต้องเป็นคำเดียวกันกับคำบรรทัดข้างบนตรงนี้ดุสิตก็ตรงนี้ถ้าเราไม่ใส่เครื่องหมายก็จะเขียนคำว่าอ่านว่าดุสิตนะคะอ่าพระสอนอ่านว่าพระสอนดุสิตอ่านว่าพระอ่านว่าดุสิตในส่วนนี้ก็คือจะเขียนเวลาเราเขียนคำอ่านนะคะยาวๆต่อกันมาสิบคำเราก็จะใส่เครื่องหมายบุพสัญญาตรงนี้ได้นะคะเราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ นกอ่านว่านกนะคะเด็กชายอ่านว่าเด็กชายนะคะแต่เราจะไม่เขียนคำว่าอ่านว่าซึ่งเป็นการสิ้นเปลืองนะคะเราก็จะใส่เครื่องหมาย บุพสัญญานี้ลงไปแทนคำว่า อ่านว่าได้นะคะ เครื่องหมายต่อไปค่ะ อ่าอ่านี่เครื่องหมายไปยานน้อยนะคะไปยานน้อยนะคะ ใช้เขียนไว้หลังคำที่ยาวๆนะคะคำที่เป็นชื่อเฉพาะนะคะหรือคำยาวๆบางคำเพื่อย่อคำคำนั้นนะคะเช่นโปรดเกล้าแล้วก็ใส่เครื่องหมายปลายยางน้อยนะคะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะตามจริงจะเป็นคำที่ยาวนะคะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะแต่เขาก็จะใส่แค่คำว่าโปรดเกล้าแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายปลายยางน้อยซึ่งทำให้เรารู้ว่าอ่ามันมีคำมาต่อท้ายอยู่นะคะก็คือโปรดกระหม่อมนะคะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมกรุงเทพแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายปรยานน้อยนะคะตามจริงแล้วกรุงเทพนะคะชื่อกรุงเทพจริงๆยาวมากกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทราธิเบศรนะคะก็คือยาวนะคะยาวมากแต่เรามาใส่คำว่ากรุงเทพเฉยๆปุ๊บแล้วตามด้วยเครื่องหมายปรยานน้อยนะคะเมื่อเห็นคำนี้แล้วก็ปรยานเครื่องหมายนี้แล้วเราควรรู้ว่าจะต้องมีคำอะไรคะมีคำมาต่อท้ายคำนี้แน่นอนเลยซึ่งเป็นคำคำเดียวกันนะคะ อ่านี่ก็คือ อัศเจรีนะคะอัญประกาศยติพังจุดไข่ปลาบุพสัญญาปริยานน้อยนะคะ ดูเครื่องหมายต่อไปนะคะหน้าที่แปดสิบสี่นะคะทันไหมเอ่ยลูกทันไหมคะอ่าไม่ทันในหนังสือเรามีนะคะดูเพิ่มเติมได้นะคะครูเชื่อว่าเครื่องหมายพวกนี้เราใช้มาเยอะแล้วนะคะอ่าเราเห็นในหนังสือเวลาอ่านหนังสือเขียนอะไรเนี่ยเราเจอมาเยอะแล้วนะคะเครื่องหมายพวกนี้ มาดูหน้าต่อไปนะคะเครื่องหมาย หน้าที่แปดสิบสี่แล้วก็แปดสิบห้านะคะ อ่าหน้าที่แปดสิบ สี่นะคะเห็นไหมคะ อ่าเป็นรูปจุดใช่ไหมคะจุดนั้นเขาเรียกว่ามหัพภาพนะคะมหัพภาพนะคะอ่าก็คือจุดจุดหนึ่งจุดเฉยๆนะคะก็คือจุดอ่าเราเรียกว่าจุดอ่า แต่เครื่องหมายแต่ชื่อชื่อของเขาคือมหัพภาพนะคะอ่าแต่เราจะเรียกว่าจุดนะคะอ่าก็คือการใช้เครื่องหมายนี้ก็คือหนึ่งนะคะใช้เขียน ไว้หลังตัวอักษรเพื่อแสดงว่าเป็นตัวอักษรย่อนะคะเช่นพอพศเห็นไหมคะพอจุดสจุดนะคะเราจะเรียกว่าจุดนะคะแต่ชื่อของเขาก็คือมหัพภาพนะคะ จะไว้หลังตัวอักษรย่อหนึ่งนะคะก็คือเป็นตัวย่อนะคะสองใช้เขียนหลังตัวเลขหรือตัวอักษรนะคะเพื่อบอกลำดับเช่นอ่าหนึ่งจุดกอไก่จุดขอไข่จุดแบบนี้นะคะก็คือใช้อะไรคะบอกลำดับนะคะอ่ามีจุดนะคะข้อหนึ่งอ่าเวลาเราเขียนข้อหนึ่งใช่ไหมคะเราก็จะเขียนหนึ่งแล้วก็ตามด้วยจุดนะคะก็คือแสดงเครื่องหมายว่าการบอกลำดับข้อนั่นเองนะคะอ่าต่อมานะคะกรณีที่มีข้อย่อยนะคะให้ใส่ลำดับข้อย่อยไว้หลังเครื่องหมาย อ่าเช่น หนึ่งจุดหนึ่ง เห็นไหมคะ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม นะคะอ่ากรณีมีข้อย่อยเราจะใส่เครื่องหมายไว้หลัง นะคะไว้หลังนะคะ อ่าเราจะเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง นะคะ อันต่อมานะคะ ใช้เขียนขั้นตัวเลขบอกเวลานะคะ ระหว่างชั่วโมงกับนาทีเช่น เก้าจุดหนึ่งศูนย์ น นะคะ น จุดนะคะ ก็คือนาฬิกาย่อมาจากนาฬิกา ก็บอกเลยว่าเติมจุดปุ๊บแสดงว่ามันมาจากการย่อใช่ไหมคะอ่านในที่นี้ก็คือนาฬิกา ไม่ใช่นก ไม่ใช่หนู ไม่ใช่ อะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็คือนจุดนั้นก็คือนาฬิกานะคะ ย่อมาจากคำย่อนะคะ พอเจอเครื่องหมายนี้เข้าไปเราจะย่อปั๊บเลยนะคะ อันสุดท้ายก็คือใช้เป็นจุดทศนิยมหน่วยเงินตรานะคะ เช่น หกจุดห้าศูนย์ บาทนะคะ หกจุดห้าศูนย์ บาท ก็คือ ห้าสิบ นั่นก็คือสตางค์นะคะ เป็นจุดทศนิยมในหน่วยเงินตรานะคะ โอเค เรียกว่ามหัฒภาพนะคะ ก็คือเครื่องหมายจุดนั่นเองนะคะ มาดูเครื่องหมายต่อไปนะคะ หน้าที่ แปดสิบห้า นะคะ เครื่องหมายทับนะคะ เราจะขีดเส้นตรง ขีดเส้นตรงมีลักษณะเฉียงนิดนึงนะคะ เฉียงไปทางขวานะคะ เฉียงไปทางขวา เรียกว่าเครื่องหมายทับนะคะใช้แบ่งเลขที่ เช่น บ้านเลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ห้องป สี่ทับหนึ่ง ป สี่ทับสอง นะคะใช้แบ่งวันเดือนปี เช่น สิบสี่ทับสิบ ก็หมายถึง วันที่ สิบสี่ เดือน สิบ นะคะ ทับ ห้าแปด ก็คือพศสองห้าห้าแปด อันนี้นะคะ ทับ โอเค การอ่านเครื่องหมายนะคะ ใช้แบ่งเลขที่ให้อ่านว่าทับนะคะ ใช้แบ่งวันที่ให้อ่านว่าเดือนที่ตรงกับพศ เช่น วันเดือนวันที่ สิบสี่ เดือนตุลา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะ อ่า เวลาเราอ่านเราจะไม่อ่าน สิบสี่ทับสิบทับแปดสิบห้า นะคะ ทับห้าสิบแปด เราจะไม่อ่านแบบนั้นนะคะ อ่า แต่นี่เราจะอ่านทับห้องป สี่ทับนะคะ ป สี่ทับหนึ่ง อันนี้ วันเดือนปีเราก็จะไม่บอกวันที่ สิบสี่ทับสิบ นะคะ ทับเดือนสิบ เราจะไม่พูดแบบนี้นะคะลูก เราจะบอกว่าวันที่ สิบสี่ เดือนตุลาคม พศสองห้าห้าแปด นะคะ เราจะพูดเต็มแบบนี้นะคะ แต่ว่าเวลาถ้าเราเขียนเราจะเขียนใส่ทับแบบนี้ แต่ว่าเวลาอ่านเราจะไม่อ่านทับ โอเคไหมคะ อ่า รูป อ่า เครื่องหมายต่อไปเรียกว่าไมยมกนะคะ ไมยมกนะคะ อ่า เห็นไหมคะ อ่า อันนี้ไมยมกนะคะ ใช้คำ อ่า ใช้ซ้ำคำ เช่นเด็กๆนะคะ อ่า เราจะอ่านเพิ่มเป็นหนึ่งครั้งนะคะ เช่นคำว่าเด็กมีไมยมกตาม เราก็จะอ่านเป็นเด็กสองครั้งก็คือเด็กๆนะคะ อ่า วิ่งเร็ว อ่า ใช้ซ้ำวลี เช่นวันหนึ่งนะคะ วันวันหนึ่ง วันวันหนึ่งนะคะ อ่า เราจะซ้ำวันวันนะคะ วันวันหนึ่ง วันหนึ่งหนึ่งนะคะ ฉันต้องเดินทางหลายเที่ยวนะคะอ๋อเป็นเป็นวลีนะคะ วันหนึ่งหนึ่งฉันต้องเดินหลายเที่ยว วันหนึ่งวันหนึ่งนะคะ ฉันต้องเดินหลายเที่ยว ใช้ซ้ำประโยค เช่น ฉันเล่นชนะแล้ว ฉันเล่นชนะแล้ว ฉันเล่นชนะแล้วนะคะ ประโยค ฉันเล่นชนะแล้ว ฉันชนะแล้ว ฉันชนะแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นประโยคไมยมกก็คือใช้ซ้ำคำ ใช้ซ้ำวลี และก็ใช้ซ้ำประโยคนะคะอ่าเป็นคำเป็นวลีเป็นประโยคนะคะ ซ้ำได้หมดเลย อ่าอันนี้เครื่องหมายสุดท้ายนะคะ เครื่องหมายไปยานใหญ่นะคะไปยานใหญ่นะคะ ใช้อะไร ใช้เขียนไว้ข้างหลังข้อความที่จะมีต่อไปอีกมากนะคะ เช่น บุคคลสำคัญของประเทศไทย เช่น สุนทรภู่ ท้าวสุรนารีนะคะ มรวสุกฤตนะคะ ปราโมทนะคะ เห็นไหมคะ เครื่องหมายไปยานใหญ่ก็คือจะมีชื่ออะไรคะ จะมีชื่อบุคคลสำคัญของประเทศไทยอีกหลายคนเลยนะคะ ที่มาต่อสุนทรภู่ ท้าวสุรนารีอะไรพวกนี้นะคะ อาจจะมีอีกเยอะเลยนะคะ ก็คือ อ่าไม่สามารถเขียนลงได้นะคะ เราก็ใส่เครื่องหมายไปยานใหญ่ให้เขารู้ว่านอกจากที่ยกมานี้ยังมีอีกมากมายมหาศาลยังมีหลายคนนะคะที่ ที่เป็นบุคคลสำคัญของประเทศนะคะ ใช้เขียนไว้ระหว่างกลางข้อความ ซึ่งตัดมาจากข้อความเต็มอ่าเหมือนหนังสือเล่มเล่มหนึ่งอาจจะเป็น นวนิยายนะคะ อาจจะย่อมาแล้วก็แบบเอามาเขียนไว้นะคะซึ่ง ใช้เขียนระหว่างกลางข้อความ ซึ่งตัดมาจากข้อความเต็ม เช่นเนื้อเพลง เนื้อเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะข้าพระพุทธเจ้า ถวายชัยนะคะอ่าอันนี้ก็คือเรื่อง เรื่องอะไรคะ เครื่องหมายใช่ไหมคะ อ่าหมดแล้วนะคะเนื้อหาของเรานะคะ อ่ามีหน้าที่หกสิบแปดด้วยนะคะหกสิบแปดอีกสองอีกสามสัญลักษณ์ก็คือนะคะ อ่าอันนี้ที่เราเรียกกันก็คือวงเล็บวงเล็บใช่ไหมคะอ่าชื่อทางการของเขานะคะเขาชื่อว่านาคลิขิตนะคะนาคลิขิตนะคะเขาชื่อว่านาคลิขิตนะคะอ่าใช้กับตัวเลขข้อย่อยหรือตัวอักษรที่เป็นหัวข้อเช่นอ่าก็อ่านว่าการอ่านขออ่าการฟังนะคะอันนี้ก็คือใช้ใช้อะไรคะใช้กับตัวเลขข้อย่อยนะคะ ก็ไก่ข้อไข่ข้อคอควายงองูอะไรพวกนี้นะคะก็ใส่ใส่ไปนะคะซึ่งเป็นหัวข้อย่อยนะคะใช้ในวิชาคณิตศาสตร์เช่นนะคะหกคูณวงเล็บปิดนะคะวงเล็บเปิดอ่ะห้าบวก ห้าบวกห้าวงเล็บปิดเท่ากับเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือเครื่องหมายวงเล็บที่เราเรียกว่าวงเล็บแต่ชื่อจริงของเขาคือ นาคลิขิตนะคะ ใช้เขียนกำกับข้อความที่อธิบายไว้เพิ่มเติมเพื่อข้อความนั้นๆชัดเจนยิ่งขึ้นเช่นนะคะพระยาศรีสุนทรโวหารนะคะ หรือว่าท่านน้อยนั่นเองนะคะน้อยอาจยางกูลนะคะ อาจารย์ยางกูลนะคะน้อยอาจารย์ยางกูลนะคะหรือชื่อเต็มของเขาก็คือพระยาศรีสุนทรโวหารนั่นเองนะคะก็คือใช้กำกับข้อความที่อธิบายไว้เพิ่มเติมนะคะเผื่อว่าใครจะไม่รู้ว่าพระยาศรีสุนทรคือใคร อ่าบางคนเขาอาจจะรู้ในนามว่าน้อยอาจารย์ยางกูลนะคะอ่าแล้วก็ใส่กำกับไว้ด้วยใส่วงเล็บกำกับไว้ว่าอ๋อนี่ ก็คือชื่อชื่อย่อยชื่อชื่อเล่นหรือว่าชื่อที่แบบไม่เป็นทางการของเขานะ ของพญาศรีสุนทรโวหารคนนี้นะคะชื่อน้อยอาจารย์ยางกูลนะคะ เครื่องหมายวงเล็บเราก็จะใส่วงเล็บไว้นะคะก็คือเพื่อกำกับข้อความที่อธิบายไว้เพิ่มเติมนะคะเพื่อให้ข้อความนั้นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปวงเล็บปีกกานะคะเครื่องหมายนี้เรียกว่าวงเล็บปีกกานะคะ อ่ามันก็จะหยักๆอ่ะมันเหมือนรูปอีกานะคะแต่ว่ามันจะคว่ำกันนะคะอ่ะ วงเล็บปีกกาเรียกว่าวงเล็บปีกกานะคะใช้เขียนเพื่อแสดงว่าคำหรือข้อความซึ่งอยู่คนละบรรทัดนะคะเป็นกลุ่มเดียวกันนะคะ หรือเชื่อมโยงกันนะคะอาจใช้เพียงข้างใดข้างหนึ่งก็ได้เช่นนิตยาอุตสาอ่า เอามาข้างเดียวก็คืออยู่กลุ่มหนึ่งด้วยกันนะคะอาจจะเป็นเลขที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ใส่ปีกกาหนึ่งอันแล้วก็บอกว่าอยู่กลุ่มที่หนึ่งนะเป็นกลุ่มสตรอเบอรี่กลุ่มส้มกลุ่มเขียวหวานนะคะก็แยกไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการจะ ใส่เครื่องหมายเพื่อแสดงว่าคำหรือข้อความนั้นที่อยู่คนละบรรทัดนะคะเป็นเป็นกลุ่มเดียวกันเป็นเรื่องเดียวกันนั่นเองนะคะเราจะใส่สองข้างหรือใส่หนึ่งข้างก็ได้นะคะอ่าสัญลักษณ์สุดท้ายนะคะเรียกว่า อ่าสัญญาประกาศนะคะสัญญาประกาศก็คือเครื่องหมายขีดนะคะเครื่องหมายขีดขีดยาวนิดนึงนะคะแต่ไม่ยาวมากนะคะ อ่าอาจจะเป็นยาว อ่าขีดเส้นใต้สัญญาประกาศนะคะเป็นเส้นขีดเราเรียกว่าขีดอ่าเรียกว่าขีดเส้นใต้นะคะเราจะเรียกเวลาเราใช้เขา อ่าแต่ชื่อชื่อทางการของเขาก็คือสัญญาประกาศนะคะสัญญาประกาศ อ่า หน้าที่ของเขานะคะ การใช้เครื่องหมายของเขาก็คือใช้เขียนไว้ตัวใต้ตัวอักษรนะคะคำหรือข้อความที่ต้องการเน้น นะคะ เช่นการผันวรรณยุกต์ต้องคำนึงถึงคำเป็นและคำตาย เราต้องอคำนึงถึงคำเป็นคำตาย อันนี้เราก็จะเน้นตรงที่คำเป็นและคำตาย แล้วก็ใส่เครื่องหมายสัญญาประกาศลงไป เพื่อที่จะให้รู้ว่า เน้นที่คำเป็นคำตายนะ เราจะผันวรรณยุกต์ได้ เราจะต้องรู้เรื่อง เราจะต้องเน้น อ่า เน้นอะไรคะคำเป็นคำตายนะคะ โอเคนะคะ อ่ะได้หลายวันได้หลายเครื่องหมายเลยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ คุณนกก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ เครื่องหมายวรรคตอนนะคะอ่า ดูเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าใครมีข้อสงสัยการใช้อะไรยังไงนะคะ ในหนังสือของเรามีหรือว่าจะทักมาถามนะคะ การใช้การอ่านรูปวรรณยุกต์หรือยังไงนะคะ ก็ทักเข้ามาได้สำหรับวันนี้นะคะก็ให้เราศึกษาเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการอ่านเครื่องหมายแต่ละอย่างที่คุณนกอาจจะไม่ได้อธิบายไปให้ทั้งหมดนะคะ อาจจะเป็นเพื่อให้เราไปต่อเติมความรู้ของเราเพื่อที่จะได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ในหนังสือของเรานะคะ หลักภาษาไทยหน้าที่ แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า และก็ แปดสิบหก นะคะะสำหรับวันนี้ก็มีภาระงานก็คือให้อ่านศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ก็จะไม่มีแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้คุณลูกก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นดูแลสุขภาพตัวเองนะคะเราสถานการณ์ดีขึ้นโรงเรียนเปิดแล้วเรามาเจอกันนะคะ คิดถึงนะคะ ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ